ในช่วงที่เขาอยู่จุดสูงสุดปี 2007 ถึง 2017 10 ฤดูกาลติดต่อกันครับที่ซันเดอร์แลนด์นั้นอยู่บนลีกสูงสุด แต่ปัญหาหลักๆของซันเดอร์แลนด์ครับคือ 1. การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมบ่อย ใน 2 ปีสุดท้ายบน premier league โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่บ่อยครั้งในปี 2015 ถึง 2017 โดยดิกอัลโฟคาร์ดปี 2015 กุนซือจอมเก่าชาวดัตช์ครับเข้ามารับงานช่วงสั้นๆ คนต่อมาครับแซมอาลาไดส์ฤดูกาล 2015 ถึง 2016 เข้ามาพร้อมกับชื่อเสียงในการเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการหนีตกชั้น แม้จะมีช่วงแพ้ต่อเนื่องในเดือนธันวาคมแพ้ไปถึง 5 เกมรวด แต่หลังจากนั้นครับซันเดอร์แลนด์ก็กลับมาแข็งแกร่ง ช่วยให้พ้นจากโซนตกชั้นได้เดวิดมอยส์ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ช่วงต้นฤดูกาลครับซันเดอร์แลนด์ทำสถิติเริ่มต้นที่แย่มาก ได้เพียง 2 คะแนนจาก 10 นัดแรก โดยซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้ครับมีเพียง 24 คะแนน และซันเดอร์แลนด์ครับก็ตกชั้นลงไปจนได้ 2. การมีเป้าหมายเดียว 10 ฤดูกาลหลังสุดบนลีกสูงสุดของซันเดอร์แลนด์ครับไม่เคยจบด้วยอันดับเลขตัวเดียวเลย อย่างดีที่สุดพวกเขาจบอันดับ 10 ในฤดูกาล 2010-2011 ส่วนฤดูกาลที่เหลือเรียกได้ว่าหืดจับพอสมควรครับบนลีกสูงสุด 3. การซื้อขายนักเตะที่ไร้ทิศทาง การเซ็นสัญญานักเตะจำนวนมากกลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ในการซื้อนักเตะในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา แต่มีกำไรจากการขายเพียง 3 คนเท่านั้น คือดาร์เรนเบนต์ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน จอร์แดนพิกฟอร์ด ย้ายไปเอเวอร์